สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พ้อกับยายใหม่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้อากาศดีค่ะพี่น้องค่ะก็เลยปล่อยไก่ออกมาข้างนอก เพราะว่าอย่างวะติมีมีเรื่องที่มานำเสนอ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดหม่องนอนให้น้องไก่ใหม่ค่ะ น้องไก่จะได้ที่นอนใหม่ อันเก่ามันมีบ้านอันไก่อยู่ข้างในนะคะ พี่น้องที่นี่พอมันเข้าไปแล้วมันก็จิกกันมันมันมันสิบินออกบินหลบกันสิกันลำบากเนาะค่ะเนาะที่นี่ไก่เฮาก็สิเอามาเพิ่มเด้ค่ะ พี่น้องเฮาก็สิเอาไก่มาเพิ่มอีกไม่จากประมาณห้าหกหรือบ่ซั่นก็เจ็ดตัว ที่นี่เฮาก็ต้องการพื้นที่เนาะค่ะเนาะ ที่นี่ก็เลยว่า เออมื้อนี้อากาศดี มีแดดออกแต่ว่าแดดอะออกอยู่ พูละ หลังเขาพูละ <coughs> โอ้ยตาย บ้านเฮานี่ก็มืดคือเก่าค่ะพี่น้อง บ้านได้มีแสงแดดดอกเข้ามาดอกแต่ว่ารออีกนิดนึงเนาะก็สิได้ปลูกผักแล้วค่ะพี่น้องคะ เฮาก็สิได้มีแสงแดดแล้วมานี่ อืมกุ๊ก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 อืมไก่ตัวนี้งอนมันแดงแล้วมันสิเริ่มไข่อีกไหมแล้ว มันชื่อว่าเจ้ามานี่ ไปออกไปข้างนอกน้ำมูเตี้ยไป เออไปออกไปข้างนอกเด้อไปไปหากินหาเคียหากินโตชเนคเคนเด้อไปเออ น่าฮักดีเด้อค่ะพี่น้องเลี้ยงไก่อะ เลี้ยงไก่ในออสเตรียเนาะค่ะเนาะ แฟนก็ได้ซื้อไม้มานี่ค่ะพี่น้องคะนี่ ซื้อไม้มา ได้ประมาณสองสามมื้อแล้วล่ะซื้อมาแล้วก็ ว่าสิเฮ็ดหม่องนอนให้เขาไหม้นี่แหละค่ะพี่น้องคะนี่ นี่หม่องนอนไก่เฮาสิมันเป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะแล้วบัดนี้เฮาก็สิได้ม้างออกม้างบ้านตรงนี้ค่ะพี่น้องคะนี่ พี่น้องเห็นบ้านตรงนี้บ่แล้วกันนี่ ตรงนี้สิม้างออกหมดเบิ่งว่าแฟนสิเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคอยเบิ่งกัน เดี๋ยวเอากระตาเก็บไข่ไก่ ช่องนี้มีอยู่สอง จริงๆมีสามแต่ว่ามันเป็นไข่ปลอม ไข่ปลอมที่มีให้แต่ละช่องอันละลูกละลูกนี่แต่ไข่ปลอม เป็นสีฟ้าจุดสีฟ้านี่คือไข่ปลอม Hier haben zwei. Schau mal, das ist der Seite.
So, mach den Kakao weg da drinnen.
สามฟองช่องนี้ก็ โอ้อุ่นๆอยู่เลยสามฟอง นี่แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวเก็บไปก่อนได้แล้วตอนนี้ช่วงเช้าเนาะค่ะเนาะเขาสิไข่อีกมาอยู่หนึ่งสองสาม ได้หกฟองแล้วแฟนบอกว่า นี่ขี้ไก่ทุ่มนี่ค่ะพี่น้องค่ะเขาต้องเอาออกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเก็บขี้ขออนุญาตเก็บขี้ไก่ก่อนเนาะค่ะเนาะซอยแฟนก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจังใดตอนตอนแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง ลูกซ้ายกับแฟนเนาะค่ะเนาะได้พากันเอาอัน บ้านไก่ออกมาได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ต้องขนของออกมาหมดเลยค่ะพี่น้องอยู่ข้างในน่ะขนออกมาหมดเลย เออตอนนี้ก็นี่ล่ะขนออกมาใกล้หมดแล้ว ขนมาทีละเล็กละน้อย กองเต็ม หน้าประตูเล้าเลยเล้าไก่เลย
Das ist aber dann eigentlich.
มาออกแล้วพี่น้องนี่ละ มีน้องไก่กำลังจะมาไข่ด้วย ใกล้สิแล้วแล้วค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วได้แบบนี้เลย อย่างสวยงามเลยตอนนี้ สองสั้น สั้นข้างล่างตรงนี้ กับสั้นข้างเทิง ยาวมาสิเลย perfect บ้านไก่ของเราที่นอนไก่ของเรา perfect มากเลย <laughs> พี่น้องเหมือนไก่มันย่านไหมคะพี่น้องคะมันบ่กล้าไปไม้สีส้มๆนะมันคิดว่าเป็นน้ำเป็นอีหยังบ่ฮู้เออมันบ่ค่อยมันบ่ค่อยกล้าไต่ไปมันก็สิ มันก็สิไต่อ้อมๆไปไหม ไปไหมมาร์ตินไปนอน Komm schlafen มาร์ติน มันพากันออกไปกันไม่ได้กันบ่บ่ได้ขึ้นบ่นอน <laughs> ไก่ตัวนี้น่ะสิน่ะสิไข่ Was ist?
Das ist irgendwann geht schon.
Glaubst du?
Sicher. Ja, auch.
เอาซะ
Ja, die anderen auch ein bisschen.
เอาไม้ไปร้องไว้ไม้สกปรกไปร้องไว้สันบางเขาบ่ย่านว่าสัน แฟนก็ได้
Habe ich eh so früher aber egal.
เอาซะโอเค
Habe ich die eh schon vorher gesagt.
ไปหาไม้สกปรกมาร้องไว้ แต่นกไอ้นะ
Noch eins. Ich bin fast aufgegangen. Das weiß.
เอาไม้มาร้องไว้ เขาเขาบ่ค่อยกล้าย่างเพราะว่าเขาคิดว่ามัน
Ja, so. Noch eins.
Moment, muss suchen. ไม่แผ่นหนึ่งค่ะพอแล้วนี่อ่ะไปวางไว้ถ้าเบิ่งว่าเขากล้าขึ้นบ่บ่นะไอ้เกนกเก่าไป Nicht mehr haben. ไปนอนวินมาคอมชลาแฟนหมองนอนไกลบุ้ยสุดยอดเลย เดี๋ยวสิแววมาเพิ่มอีกไหมหกตัวเนาะค่ะเนาะมีไข่สีฟ้าน้ำว่าสั่นพี่น้องไข่สีฟ้า มันออกไข่มาเป็นสีฟ้าเดี๋ยวพี่น้องถามเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามันสิเป็นจังไดเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะตอนที่เขาได้ไก่มาแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวทายพี่น้องเบิ่งว่าเป็นสีใดโตมันแล้วก็พุ่นละมันออกไข่กันนะเฮาน่าสิเลี้ยงได้จากอาทิตย์สองอาทิตย์ไข่มันค่อยสิออกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งว่าไข่มันเป็นสีฟ้าคือเขาว่าไอ้ดีบ่ไก่มึงไก่มันสิกล้าขึ้นไปนอนบ่ขึ้นไปแล้วเด้ตัวนึงตัวที่สองกำลังขึ้นไปเอาหลังจากที่เขาเอาไม้ไปวางเนาะค่ะเนาะมันก็ไปนะคะพี่น้องนะกล้าเหยียบแล้วเออมันกล้าเหยียบแล้วกล้าเหยียบแผ่นอันนี้แล้ว ยงลงมาคือเขา <laughs> อีหยังน้อเนี่ยว่าติเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ ฮะ ว่าจังไดสิว่าจังได สิว่าจังได ขึ้น สิขึ้นหรือจะลงดี ไปไปไปต่อไปต่อ เออ ตัวนี้ไปอยู่ค่ะพี่น้องขึ้นไปอยู่เฮาเอาไม้เก่าๆไปวางไว้เด้เนาะบัดทีนี้มันก็สิแบบว่า คุ้นๆนี่หยังสิล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ตัวผู้ก็บ่กล้าขึ้นไป ไก่กล้าๆกลัวๆอยู่เอ้ามึงขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว มาตินเอาหน่อยกะลิ อยากฮู้อยากเห็นกันตัวตัวผู้จริงๆเขาบ่เคยขึ้นไปนอนข้างบนนะคะพี่น้อง มาติน komm oben.
Wirklich.
อือฮึ
Ganz oben.
Ja, Loti auch come auch. Yes.
Ja, ganz oben auf, das ist was. Wir haben alle ganz oben auf.
ไก่นี่ก็ตลกนะคะ พี่น้องคะ เลี้ยงไก่เราสิติดติดไก่นะคะ พี่น้องคะมันสิรู้สึกว่ามันมัน มันตลกดีไหมมันเบิ่งแล้วมันแบบมีความสุขนะคะ พี่น้องคะ ไก่แต่ละตัวนี่ก็บ่คือกันนะคะเนาะ character ของเขาบ่คือกันค่ะพี่น้องคะ ไก่ที่มาอ๋ออยู่นี่ก็มีอีกถ่าไปนอน ไก่ซุมนี้ถ่าไปนอน คอกใหม่ เบิ่งสิว่าจังใดเนาะนี่ นี่แหละค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวคลิปนี้แมรี่ก็ไปแล้วเนาะค่ะเนาะไว้ ไว้เจอกันเนาะค่ะเนาะเอาย้ายใหม่ ย้ายใหม่ไปแล้วค่ะพี่น้องคะไว้เจอกันในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะต่อไปนี้ก็สิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เอ่อที่ขึ้นอยู่ดอกเพราะว่ามันใกล้สิฮอดหน้าปลูกผักแล้วเพราะว่าถ้าเฮาบ่ปลูกผักจังซี้เฮาก็บ่รู้ว่าสิถ่ายอิหยังไปให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า อันก็บ่มีหยังสิถ่ายเนาะค่ะเนาะนอกจากการปลูกผักเลี้ยงไก่อยู่อยู่จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวไว้พ้อกันกับยายไหมในคลิปต่อไปเดี๋ยวคลิปนี้ยายไหมก็ไปแล้วเนาะค่ะเนาะเจอกันในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ไก่เบิ่งอันนี้ก่อนมันสิมืดเนาะค่ะเนาะไก่ก็แต่อยากหัวอยากหัวเบิ่งเขาเฮ็ดไว้ข้างล่างก็มีพื้นที่มันบ่ข้างบนนี่ก็มีพื้นที่ เบิ่งเขาไปนอนด้วยค่ะพี่น้อง พี่น้องนี่เดี๋ยวเปิดไฟให้พี่น้องเบิ่งแค่คราวนึง นี่ เบิ่งเขานอนบัดทีนี่ แถวเดียวนี่ยัดกันอยู่นี่เห็นบ่คะพี่น้องนี่นอนแถวเดียว <laughs> แล้ววันนี้พื้นที่มีตั้งเยอะตั้งแยะไว้ค่ะพี่น้องเขาก็บ่มานอนจังซี่เห็นบ่นี่ข้างล่างก็ว่างก็บ่นอนนี่ขึ้นไปหุ่นน้ำกันหมดอ้อยต้อยได้บัดทีนี้มาอยู่กับมาอยู่แถวเดียวติดกันได้บัดทีนี้ เดี๋ยวปิดไฟกันค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะไปแล้วค่ะพี่น้องไปแล้วอิลีบาเทเน เจอกันในคลิปต่อไปนะคะขอให้มีความสุขสนุก กับการทำสวนเลี้ยงไก่กันทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย